มินก็จะพูดคำนี้ตลอดว่าอย่าพลาดต้องเน้นว่า อย่าพลาดเลยเข้าใจไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeMyMint Official ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่วงรีด้วยดี วันนี้นะคะมินจะมา reaction ซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ ฉลาดเกมส์โกง ที่จะเริ่มวันที่ สาม สิงหานี้ เป็นตอนแรกนะคะ จากตอนแรกอะซีรีส์เรื่องเนี้ยได้ทำเป็นภาพยนตร์มาแล้ว แล้วก็โด่งดังมาก จนมิ้นไปดูก็แบบ ลุ้นตามอะตอนที่ไปดู ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ จนเขานำมาเป็นทำมาเป็นซีรีส์ มิ้นก็จะติดตามดูเหมือนกันทุกตอนจะไม่พลาดเลยสักตอนหนึ่ง นั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยค่ะ ที่มิ้นพูดว่าตัวอย่างแรกก็คือเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างแรกที่เขาปล่อยมาเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มีตัวอย่างวันนี้อีกที่เขาเพิ่งปล่อยมานะคะ แล้วก็มิ้นจะไปดูเป็น part แยกของนักแสดงแต่ละคนด้วยในสี่คนนี้นะคะ ก็ไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลย
สิงหาคมนี้เกมโกงข้ามโลกจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อฉลาดเกมส์โกงภาพยนตร์ไทยระดับ
ตอนตอนเป็นแบบเวอร์ชันเป็นภาพยนตร์คือดีมากอะทุกคน
มากมายมาแล้วกว่า ยี่สิบ ประเทศ
มันลุ้นแบบ
กำลังจะกลับมาสร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ในเวอร์ชันละครทีวี
เรามีอะไรอยากให้ลินช่วยถ้าครั้งนี้สำเร็จพวกเราจะได้เงินหลักสิบล้านเลยนะเว้ย
แกแน่ใจแล้วใช่ไหมที่อยากทำแบบเนี้ย
ลงมือทำข้อสอบได้
จากเรื่องราวการโกงสอบข้ามโลกสุดล้ำที่สั่นสะเทือนวงการการศึกษา
เราคิดวิธีใหม่ออกแล้ว แกพอจะหาเพื่อนในห้องที่เต็มใจจ่ายให้เราเหมือนที่แกจ่ายได้บ้างปะ
สู่การตีแผ่ความเหลื่อมล้ำทางสังคม
รู้ไหมว่าอะไรระหว่างคนคนชั้นบน
มันมันดีอะ
ล่างที่ต่างกัน
คือมันไม่ใช่เป็นแค่ซีรีส์ ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันสะท้อนสังคมทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
ครั้งใหม่ที่จะระทึกจนแทบหยุดหายใจ
นี่เธอกล้าเอาโพยเข้าห้องสอบเหรอ
กูจะฆ่ามึงคราวนี้กูจะส่งคนไปกระทืบมึง
เร้าใจกับผู้เล่นหน้าใหม่ที่คุณไม่อาจละสายตานำโดยเจ้านายจินเจ จูเน่เพลินพิชยา ไอซ์พาริส นาน่าสวรรยา พร้อมด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่
นักแสดงแต่ละคนคือแบบ
ลินสำนึกผิดแล้วพรทิพย์ยกโทษให้ลินนะ
ต่อให้เธอสำนึกผิด แต่ผอ.ก็ต้องลงโทษพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของเธออยู่ดี
ยิ้มแบบเมื่อกี้คือเป็นยิ้มแบบร้ายมากอะแบบ
ที่เข้มข้นลึกซึ้งกว่าเดิม
จริงๆเกรซก็น่ารักไม่แพ้ใคร
แกพูดแบบนี้เราหึงได้ปะ
การันตีความพิเศษครั้งนี้ด้วยตอนจบที่แตกต่างจากในจอภาพยนตร์
ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งพวกเราเนี่ยจะโดนเล่น
โอ้ ครบรสแน่นอน
ละครฉลาดเกมส์โกง Bad Genius The Series ตื่นเต้นเต็มร้อย ทุกวันจันทร์และอังคาร ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเริ่มตอนแรก สาม สิงหาคมนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ว้าว อันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับตัวอย่างแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยและเรามาสรุปทีเดียวกันเลยดีกว่า
จะชื่ออะไรอะ
เราชื่อลิน
ลินลดาห้องสี่ทับสี่ป่ะ
ใช่
เราแบงค์ธนพลวิริยากุล คนที่เธอมาแย่งทุเรียนฟรีด้วย
โอ้ my god
แกเป็นเล่นทุนใช่ป่ะ แกต้องใช้เงินคนอื่น มาออกเงินค่าเรียนให้แก
แกจะจ้างให้เรา
หน้าตาไอแบบ
ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
โกงสุดๆอ่ะ
แต่กูจ่ายได้
กูมีเงิน
โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนนะเว้ยพ่อเราต้องจ่ายค่าแปะเจียให้ผอ
มันให้โอกาสที่ดีกับลินมากกว่า
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้
ไม่รู้มินเชื่อว่ามันอาจจะมีมั้ง
แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้
มินก็ไม่รู้นะคะไอ้พวกเงินแปรเจียอะไรเงี้ย
เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด สิบสาม วิชา เราคิดคนละ สามหมื่น บาท เราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบ เข็มวินาทีเป็นตัวแทนกขคง ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไร คำตอบก็คือข้อนั้น
ตรงนั้นน่ะทำอะไร
ผอจะยึดทุนเรียนฟรีของเธอ
ผอจะลงโทษพวกเราไม่ได้นะคะ
จะลองดูไหมว่าฉันทำได้หรือไม่ได้
โอ้ การปะทะกันแบบ
รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินจะสอนเราทำหน่อยดิ
ลูกค้าตั้งแปดร้อยคนจ่ายให้น้องคนละห้าหมื่น
พวกเราจะได้เงินหลักสิบล้านเลยนะเว้ย
ฉลาดล้ำยิ่งกว่า
ที่พ่อยังยัดเงินให้ผมเข้าโรงเรียนได้เลยผมก็ทำอย่างที่พ่อทำไง
แต่โลกมันทำงานแบบนี้และระบบของมันก็เป็นแบบนี้
เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอก
นี่ยังไม่สำนึกอีกว่าตัวเองผิด
รู้ว่าทำไมไม่รู้อ่ะ
มันมันเป็นการที่แบบ ว้าวสู้พลังมากเลยสู้พลังนักแสดงมากเลยอะ ก็จบกันไปอีก teaser หนึ่งนะคะก็คืออ่ะจะมาสรุปให้ทุกคนฟังแล้วก็คือ ถ้าทุกคนเคยดูฉลาดเกมส์โกงที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์มาแล้วนะคะก็จะเข้าใจทุกๆอย่างแต่ พอมาดู teaser ที่เขานำมาเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยคือแบบ มาเป็นซีรีส์มาเป็นละครแล้วมัน หุยมันมันแตกต่างกันเลยนะทุกคนคือมันก็ยังมีความที่เป็น บทของภาพยนตร์อยู่เพราะว่าเขาก็ต้องเอาตัวนั้นมาเป็นตัวหลักด้วยใช่ไหมคะแต่ พอ มาทำเป็นละครเนี่ยคือ เฮ้ย มันมีหลายอารมณ์มากเลยอะจากที่มันเป็นแบบภาพยนตร์ก็คือแค่เด็กนักเรียนอะโกงข้อสอบระดับโรงเรียน แล้วก็ไประดับถึงระดับประเทศเลย แล้วก็เหมือนโดนจับได้แล้วก็สอบสวนอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือมีทั้ง การโกงข้อสอบ การแบบความรู้สึกต่างๆนานาเรื่องของครอบครัวนู่นนี่นั่นคือแบบ เฮ้ยมันมันเจ๋งอะมันเจ๋งอะทุกคนคือ มันดีอะทุกคนต้องไปติดตามนะคะ วันที่ สาม สิงหา เวลา สองทุ่มสิบห้า จันทร์อังคาร อย่าพลาดเด็ดขาดมิ้นบอกเลยว่ามันดีจริงๆ ขนาดแค่ดูตัวอย่างนะคะ ก็คือแบบดีอะคือยิ่งยิ่งมีนักแสดงที่แบบมากฝีมืออะ แล้ว น้องที่ไม่เคยผ่านการเล่นหนังมาก่อนก็อย่างน้อง เจ้านาย น้องเจ้านายเพราะ น้องเป็นแค่นักร้องแต่คือมินก็ไม่รู้นะ ไม่เคยสังเกตว่าน้องได้เล่นหนังหรือเปล่าน่าจะยังนะคะ คือการใส่อารมณ์อะไรของน้องคือแบบ โอ้ดี ไอผลิตนี่ก็ผ่านการเล่นซีรีส์เล่นละครมาบ้างแล้วก็ เยี่ยมเข้าไปใหญ่ ส่วนนาน่าอ๋อนาน่าน้องเคยผ่านเรื่องมาเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นของค่ายนี้เหมือนกัน โอเล่นดี จูเน่ ก็เดี๋ยวไปดูเป็น part แยกของน้องๆกันเลยค่ะสี่คน เดี๋ยวเราจะมาสรุปไล่ไปทีละคนทีละคนเลย อันนี้ก็จะมาเริ่มจากของน้องไอซ์พาริสก่อน
พัดก็เป็นหนึ่งใน character ที่เราหนักใจมากๆนะว่าแบบเฮ้ยเราจะหาใครวะที่มันจะเล่นได้แบบมันเข้าใจโลกอะ
เอาตรงๆปะคือกูโง่เว้ย แต่กูจ่ายได้
กูโง่แต่กูมีเงิน
ดึงศักยภาพของผมออกมาได้แบบเยอะมากเลยเยอะแบบมากๆ
โอ้
คือเจอเจอเจออะไรบางอย่างแต่แบบโหแม่งหนักมาก
ได้เจอ way ใหม่ในการแสดงอะ
เรียนบอสตันเหรอแก ตอบตกลงพ่อแบบนั้นได้ยังไง
มันน่าจะหนักกับการที่น้องเคยเล่นแบบ
ที่เราได้ input จากไอซ์เยอะมากๆ
อีกเรื่องหนึ่งที่
มีเสน่ห์มาก
ผมชื่อ
ไม่รู้ว่า
จาง
ผมว่ามันก็มีหลายอย่างที่เหมือนอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โหเท่เลยอะ
ความพุ่งแกล้งคนไม่ค่อยไม่ค่อยคิดอะไรมาก เหม็นอะไรวะอ๋อไอ้อ้วก ดี
อย่างนาน่าที่เล่นเป็นเกรซอะอ่านบทรอบแรกจบแล้วก็แบบเดินมาบอกด้วยว่าแบบหนูชอบพัดมากหนูชอบแบบ character พัดมากพัดน่ารักมาก
เขารักเบฟนะครับ
เขาก็รักเบฟเหมือนกันนะครับ
เออหรือที่จุด
น่ารักจังเลยอะคู่เนี้ย
น้องเก่ง
เฮ้ยเคมีมันเข้ากันดี
การเล่นแบบเป็นธรรมชาติตัวเองได้อะคือแบบ magic สุดๆแล้วอะ
ไอพาริสเธอทำให้ทุกคน Amazing กับเธอได้ตลอด
น่ารักมากๆเลยอะตัวพัดเนี่ยแล้วก็พอไอพาริสเล่นอีกก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้คือคนที่แบบ อยากได้เป็นแฟนอะ
อยากได้เป็นแฟนเขานะคะ อ่ะตัวอย่างสั้นๆ นิดหนึ่งของพัดที่รับบทโดยน้องไอซ์พาริสนั่นเอง ก็ จากที่ผ่านๆมาน้องก็เคยมีผ่านการร้องเพลง ผ่านการเต้น มิ้นก็เคยแอบไปดูน้องมาหน่อยๆนะคะ ก็ อุ้ย น้องดีเลยอะดีดีดีอะ คือจากที่เคยดูน้องผ่านๆมานะคะ จากที่เล่นเป็นบท พี่เวียอ่ะพี่เวียมีอยู่เรื่องหนึ่งไปติดไปหาดูกันนะคะ พี่เวียหรือเป็นแบบอาชีอะไรเงี้ย ก็ อุ้ยบทบทนี้คือโหดมากทุกคนจากที่น้องได้ใส่พลังแล้วโวยวายเมื่อกี้ เฮ้ย อย่าพลาด มินก็จะพูดคำนี้ตลอดว่าอย่าพลาดต้องเน้นว่า อย่าพลาดเลยเข้าใจไหมคะนั้นไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าดีกว่าค่ะ มีพัดแล้วก็ต้องมีเกตใช่ไหมล่ะคะไปดูกันเลย อันนี้คือรับบทโดยน้องนานานะคะ
ตัวละครเกรซแต่ว่าโอกาสที่หนังจะได้เล่า character ตัวนี้มันมีน้อย
น้องแบบน่ารักอะยิ้มสดใส
คนนี้เป็นคนยังไงกันแน่วะ
อันนี้มันจะมาเพิ่ม detail เกรซเข้าไปอีกอะมันก็จะเห็นเกรซในมุมที่ไม่ใช่ใสไม่ใช่แบ๊วๆคนหนึ่งในเรื่องแล้วอะ
หุย นี่จะบ้าเหรอวะ
อุ้ย
หัดรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำบ้างดิวะ
เป็นละครที่ไม่ค่อยห่วงตอน cast นะแค่ว่าใครที่จะทำให้ตัวละครนี้ออกมาแล้วรู้สึกใหม่
เราไม่ได้ฉลาดเหมือนแกนะเว้ย เราไม่ได้รวยเหมือนไอ้พัด เราไม่มีอะไรสักอย่างอะ
แต่จริงๆในตัวภาพยนตร์น่ะ
เรื่องนี้หนักมาก
ดีดนิ้วอ่ะคือแบบว่า
ในตัวภาพยนตร์คือ เกรซเป็นคนรวยนะคะ
มาเลยแบบเป็นตัวละครนั้นเลยแบบโดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลย
เก่ง
มากคนนี้
นาน่าน้องเล่นเก่งนะ
จิ๋วแต่แจ๋วจ้าน้องนาน่า ของพี่ ก็ ตัวน้องนาน่านะคะจากที่เคยเห็นเล่น ซีไม่ใช่ซีรีส์ดิเป็น ละครเรื่องหนึ่ง ของอันนี้เหมือนกันค่ายนี้เหมือนกันนะคะก็ ไปหาดูกันเนาะ <laughs> ก็น่าจะรู้แหละน้องเล่นเป็น เมเม เนี่ยแค่บอกชื่อทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้องเล่นอยู่ในละครเรื่องอะไร ซึ่งเรื่องนั้นน้อง มีความแบบ รักพ่ออยู่ในตัว ในเรื่องนั้นนะส่วนเรื่องนี้ก็เหมือนพลิกบทบาทของน้องไปเลย ว่าต้องมาเป็นมาเป็นแบบ ยังไงนะอธิบายไม่ถูกอะคือมันเหมือนมันมีอะไรอยู่ในใจน้อง แต่น้องเล่นดีอะถือว่าเล่นดีเรายังไม่ลงรายละเอียดมากนะคะว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นยังไงเพราะเรายังไม่ได้ดู ละครเรื่องนี้ไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็จะพูดเป็นแบบเผินๆละกันที่จะดูตัวอย่างสั้นๆแค่ตรงนี้ก็คือ ดูแล้วก็น่าจะ ดี มากเลยค่ะ ก็อย่าพลาดอีกตามเคย <laughs> มีเกสแล้วก็ต้องมี ตัวละครอีกสองตัวนะคะที่อยู่ในเรื่องนี้ ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือน้องรินที่รับบทโดยน้องจูเน่นะคะ นั้นเราไปดูกันเลย
เริ่มทำข้อสอบได้
คือ character ลินนี่เป็น character ที่แบบโห cast เยอะมาก
หน้าแบบนิ่งมากอ่ะ
รู้สึกว่าแบบโจทย์โคตรยากที่ต้องทำลินตัวใหม่ขึ้นมา ในซีนแรกนะจูเน่เล่นแบบเหมือนเขาไม่เข้าใจการแสดงเลยอะ
พักไปที
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ work เลยอะไรเงี้ย
คือเราตื่นเต้นคิดเยอะไปหมดเลย
อุ้ยตบหน้าตัวเองเลยลูก
กังวลมากกว่าว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าแบบมันไม่มันมันไม่จริง
พอเขาเล่น take แรกจบก็เลยอ่ะลองคุยกับเขา brief ใหม่เสร็จปุ๊บเขาก็เล่นดีขึ้น แล้วก็ brief ใหม่เขาเล่นดีขึ้นอีกก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจ
อืม
เด็กคนนี้แบบมีพรสวรรค์
เหมือน
ครูขู่ว่าจะกาหัวกระดาษหนู แล้วอย่างครูที่ให้ข้อสอบกับคนที่เรียนพิเศษด้วย อย่างนี้มันเรียกทุจริตหรือเปล่าคะ
โอ้โหไฟกับครูแบบสุดๆเลย
ในซีรีส์เนี่ยเรื่องอื่นๆ เรื่องส่วนตัวของลิน เรื่องที่บ้าน เรื่องความรักความสัมพันธ์อื่นๆ มันมันถูกเล่าออกมามากขึ้น อยากเห็นเกรซเป็นนางเอกบ้างวะ
จริงๆเกรซก็น่ารักไม่แพ้แคลร์เลยนะ
อืม
แกพูดแบบนี้ เราหึงได้ปะ ก็เขินอะก็เขินนะตอนถ่ายอะ
มันเป็น character ลินที่ผมก็ไม่เคยเห็นมันมีความแปลก
ใครไม่เขินเจ้านายบ้างอ่ะไม่มีหรอก
แต่ขณะเดียวกันมันก็มีความเปราะบางแล้วมันก็มีความน่าเอ็นดู เพราะว่าเขาไม่ได้พยายามเป็นใครอยู่แต่เขาเป็นตัวเอง สุดท้ายแล้วคนที่ดีที่สุดที่เราเห็น magic ในตัวเขามากที่สุดอะไรเงี้ยก็คือจูเน่นี่แหละ
มัน ว้าวคือแบบ จูเน่ ไม่มินไม่รู้นะคะว่าเรื่องนี้กับเรื่องอ่าสามร้อยหกสิบห้าวัน เออนั่นแหละนั่นแหละค่ะว่าเรื่องนั้นอะถ่ายถ่ายเรื่องไหนก่อนแต่ถ้าถ่ายเรื่องโน้นก่อนแล้วมาถ่ายเรื่องนี้ก็คือน้องก็พอมีประสบการณ์การ ถ่ายหนังมาบ้างแล้วถ่ายละครมาบ้างแล้วแต่ เรื่องนี้ก็เหมือนกับน้อง นาน่าเลยนะคะที่แบบพลิกบทบาทของจูเน่ไปพอสมควรคือจูเน่เป็นนักร้องและเพิ่งได้มาแสดงละครแสดงหนังอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเก่งๆบ้างแต่ถือว่าจากดูตัวอย่างสั้นๆเมื่อกี้น้องก็ เล่นดีอยู่จากที่ผู้กำกับบอกเมื่อกี้นะคะก็คือเหมือนเครื่องติดช้า เครื่องติดช้าไปหน่อยแต่พอทำพอพอทำได้ก็คือเหมือนหมดความกังวลของน้องไปอย่างหนึ่งน้องก็เลยทำดีขึ้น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 ไปตามลำดับอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะก็ไปดูคนสุดท้ายกันเลยคนที่ทุกคนรอคอย ก็คือ น้องแบงค์นะคะ ในเรื่องชื่อน้องแบงค์แต่คนที่รับบทนี้คือน้องเจ้านายนั่นเองสุดหล่อแห่งบ้าน สามเจสามเจ้านะคะ ก็ไปดูกันเลย เพราะทุกคนอาจจะ จับตามองน้องเจ้านายอยู่ว่าการเล่นละครครั้งแรกของน้องเป็นยังไง นั้นเราไปดูกันเลยค่ะ หมดกัด
คือแบงค์เราน่าจะหาคนที่มี character หลายรสมากกว่านั้น เราก็เลยอยากจะได้ character ที่มันมีความอ่อนโยน
สายตาเมื่อกี้คือดีอะ
ทำไมช่วงนี้เป็นถี่จังอะแม่
คงแก่แล้วล่ะลูก
งั้นเดี๋ยวแม่กินพาราแล้วไปนอนซะนะ เดี๋ยวแม่มาส่งผ้า
อุ้ยอบอุ่น
ความรู้สึกแรกที่จะได้มาเล่น Bad Genius รู้สึก กดดัน แต่ว่าพอได้เข้าไปเล่นจริงๆ มันแสดงให้เห็นว่าเราเราเล่นในเวอร์ชันแบงค์ที่มัน
เจ้านายใส่ชุดไหนก็ดูดีอะ
ก็ได้ไง มานั่งมาทำไมเนี่ย
เราอยากเป็นเพื่อนไอ้แก
ดูดิขนาดแค่นั่งรถเมล์แบบ
เราพบว่า
หน้าเหมือนจะไม่ได้แต่งก็ยังดูดีอ่ะโอ้ยว่านี้
เป็นพี่คนโตของบ้าน ที่ ต้องดูแลน้องๆ มันมีความเป็นแม่ในความเป็นแบบเด็กผู้ชาย ซึ่งรู้สึกเฮ้ยมันเป็นคุณสมบัติที่แบบนักแสดงคนอื่นก็ไม่น่าจะมีแบบนี้ซึ่งเราน่าจะได้แบงค์ที่ต่างมากๆเลยอะจากหนังอะไรเงี้ยซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาต่างจริงๆ
อุ้ยหล่อลูก โอ้ดูหล่อดูเท่แบบโอ้ยมองมุมไหนก็ดูดี ดูดีไปหมดเอาชื่นชื่นชมความหล่อของน้องก่อนแล้วค่อยมา ค่อยมาอันนี้ที่หลังละชื่นชมความหล่อของน้องก่อน น้องเจ้านาย โอ้ดูดีมากดูกรุบเลย <laughs> กรุบที่สุด ก็ จากดูการแสดงเมื่อตะกี้นะคะ สายตาท่าทางเอ่ยเป็นความเป็นห่วงเป็นใยแม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาเต็มทุกอย่างคือแบบโอ้ย ถือว่าเป็นการเล่น ซีรีส์หรือละครเรื่องแรกที่ดีมากๆเลย love you เลยเจ้านาย love you ก็ มินก็ยังจะพูดเหมือนเคยนะคะ ก็คืออย่าลืมไปติดตามดูซีรีส์หรือละครเรื่องนี้วันที่ สาม สิงหานะคะ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มสิบห้านะคะ ก็ไปให้กำลังใจน้องๆนักแสดงกันด้วยนะคะ ก็มีนักแสดงใหม่ด้วยเนาะน้องอาจจะแบบต้องการกำลังใจถึงจะปิดกล้องไปแล้ว แต่ น้องก็ต้องการ feedback ตอบรับจากทุกคนอยู่ดีนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ฉลาดเกมส์โกงเป็นเวอร์ชั่นที่เอามาทำเป็นละคร แต่ มิ้นอยากจะย้ำว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะคะ อย่าลืมไปหาดูกันนะคะ มันดีจริงๆเลยค่ะทุกคน มิ้นบอกไว้เลยว่ามันดีมาก คือตอนที่มิ้น ขอเล่าประสบการณ์การไปดูในโรงภาพยนตร์หน่อยกับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ คือแบบอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวมดกัด จี คือแบบ มันตอนแรกอะก็แบบเฉยๆนะคือแบบเฮ้ยมันโกงข้อสอบแต่คือก่อนที่จะเข้าโรงก็แบบโกงข้อสอบมันจะโกงยังไงวะมันแบบ ไอ้ไอ้วิธีการโกงข้อสอบอะเราก็พอมาเคยเห็นคือแบบจดนู่นจดนี่ใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ยแต่คือไม่ได้นึกถึงเลยว่าเฮ้ยมันจะโกงได้ขนาดนี้เลยอะ คือแค่เป็นภาพยนตร์ก็ดีแล้ว เอามาทำเป็นละครอะมันจะดีขนาดไหนอะทุกคนลองคิดดูสิอย่าลืมไปหาดูกันนะคะ ก็วันนี้มิ้นมา react แค่นี้เนาะก็อาจจะบางทีมิ้นอาจจะพูดคำเดิมๆซ้ำๆหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนที่จะไปนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้มินด้วยนะคะอย่าลืมไปกด sub ให้มินเยอะๆนะตอนนี้ sub ไม่ขึ้นเลย ก็ก่อนบ๊ายบายค่ะ